สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูรถผู้บริหารสวยๆอีกหนึ่งคันครับของค่าย Honda ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าคันนี้เนี่ยหลุดจองมานะครับสำหรับ Honda Accord Gen เก้า ครับ สองจุดสี่ อี แอล Navigator ตัวท็อปปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ครับ คันนี้เนี่ยป้ายแดงเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทเลยนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาตั้งขายครับต้องบอกว่าราคาค่อนข้างหล่นอย่างน่าตกใจครับเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสีขาวมุกรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับผมนะโครงสร้างบอดี้เดิมๆ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำครับผมเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมป้ายทะเบียน แปดกไก่ผอพึ่งแปดศูนย์เก้าสอง กรุงเทพมหานครครับ ส่วนชุดคู่โคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานใสๆแบบนี้เลยครับไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ครับภาษีหมดวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล้อแม็กปัดหน้าเงาขอบ สิบแปด ครับของเดิมจากโรงงานรัดด้วยยางมิชลินปี สองพัน ที่ ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ครับก็ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่เลย ดอกแน่นๆแบบนี้เลยครับส่วนโครงสร้างก็เดิมทั้งหมดครับ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีกล้อง Honda Lane Watch ให้มือเปิดแบบโครเมียม Smart Entry คู่หน้ากุญแจได้เป็นรีโมท Smart Keyless ครับด้านในจะเป็นโทนสีดำล้วนเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าสภาพเบาะสวยสมบูรณ์ครับด้านในตกแต่งตกด้วยลายไม้นะครับน็อตประตูเสาบีเดิมๆครับน็อตไม่มีแกะถอดครับเพจเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะหรือถอดหรือว่ารอยชำรุดครับเม็ดอาร์ตต่างๆก็ของเดิมจากโรงงานครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนครับสำหรับ Honda Accord Gen เก้า ครับ สองจุดสี่ อี แอล Navigator ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า คันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับด้านหลังเดิมๆครับฝาท้ายเดิมไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สาม เส้นสวยๆเหมือนปีกนกครับคิ้วได้เป็นโครเมียมกล้องหลังติดกับตัวรถมีมาให้ครับเครื่องยนต์ i-VTEC ครับด้านล่างเนี่ยจะมีตกแต่งขอบโครเมียมด้วยนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งครับผม ห้องเก็บของกว้างๆลึกๆแบบนี้เลยครับเบาะแถวที่สองสามารถพับได้ด้วยนะครับดึงจากตรงนี้ได้เลยนะฮะชุดเครื่องมือแม่แรงนะครับยางอะไหล่อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับตัวรถอยู่ครบถ้วนครับส่วนโครงสร้างก็เดิมๆครับรอยซีลเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับเบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะครับผมไอทออโต้ ยินดีให้บริการครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสะดวกเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ เข้ามาได้เลยที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าครับ จนถึง หกโมงเย็นเลยนะฮะ ใครสะดวกก็แวะเวียนเข้ามาเลย สาขาหนึ่งของเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับ สาขาสุวินทวงศ์ครับ โครงสร้างหลักๆครับ ฝั่งคนขับเดิมสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนครับ แผงประตูได้เป็นโทนสีดำครับ ที่พักแขนเป็นหนังกระจกเป็นออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า memory เซตเบาะได้สองหน่วยความจำตกแต่งลายไม้สวยงามครับ มี eco mode มีการลื่นไถลให้เรียบร้อยครับ พวงมาลัยหนัง multifunction ครับ มี cruise control มี paddle shift ด้านบนตกแต่งลายไม้สวยงาม control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ครับ เชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมนะ คันนี้ได้แอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด จุดครับ นี่เป็นปุ่ม Engine Start สีแดงอยู่ด้านซ้ายหลังพวงมาลัยกุญแจรีโมทดอกสำรองอยู่ครบนะครับผม เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ โลครับ คอนโซลด้านหน้าสีดำล้วนตกแต่งลายไม้สวยงามเช่นเดียวกันครับอ่าแล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยของเดิมจากโรงงานครับ มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจอแสดงผลเป็นดิจิตอลด้านบนกับด้านล่างนะครับสองจุดนะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับตัวบลูทูธได้เลยนะครับแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้แน่นอนครับดูโอแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ครับ มีช่องเก็บของช่อง ยู เอส บี เล็กๆน้อยๆให้ครับ ช่องชาร์จไฟที่จุดบุหรี่มีให้ครับม่านหลังได้เป็นไฟฟ้าเกียร์ออโต้ครับ หัวเกียร์เป็นหนังสีดำครับ เป็นเกียร์แบบแถวตรง ที่วางแก้วก็มีให้ครบถ้วนครับ ที่พักแขนเป็นหนังสีดำ ด้านในจะมีช่องชาร์จไฟ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เพิ่มให้อีกหนึ่งช่องครับ ส่วนตัวเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวสภาพสมบูรณ์ครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะสภาพเบาะสวยๆครับ หนังเต่งๆตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดครับ ไม่มีรอยแตกครับผมด้านหลังก็สวยๆเดิมๆสไตล์รถผู้บริหารค่าย Honda ครับ ที่พักแขนที่วางแก้วช่องเปิดปิดด้านหลังมีให้ครับแอร์ตู้หลังมีให้ครบถ้วนช่องเก็บของสองฝั่งครบถ้วนครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับ กับราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้รถผู้บริหารสวยๆแบบนี้ไปใช้งานได้เลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Earth Beam Technology i V Tech ครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดสี่ ลิตร สองพันสี่ร้อย ซีซีครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนครับ ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ระบบเบรกได้เป็น เอ บี เอส ครับ โครงสร้างหลักๆครับ คานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมโช้คเดิมครับ คานด้านในน็อตไม่มีแกะไม่มีไขครับ นี่เดิมๆจากโรงงานเลยครับ ฝากระโปรงเดิมครับผมนะ แต่ว่ามีเก็บงูเก็บงานสีมาบ้างนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังตามหารถ segment ผู้บริหารนะครับ ราคาถูกๆ ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างตกเลยนะสำหรับ Honda Accord ใครได้ไปใช้ตอนนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ